ดวงจันทร์ไม่ใช่ทรงกลม แต่มีรูปร่างเหมือนไข่ มีพายุหมุนสีแดงขนาดยักษ์อยู่บนดาวพฤหัส พื้นผิวของดวงอาทิตย์เย็นกว่าตัวชั้นบรรยากาศของมันเอง มาค้นหาเกร็ดอื่นๆที่อวกาศทำให้เราประหลาดใจได้เสมอเพิ่มเติมกันเถอะ อวกาศไม่น่าจะเป็นสีดำ บนนั้นมีดาวอยู่ทุกหนแห่ง ดาวเหล่านั้นไม่ส่องแสงสว่างให้ทุกสิ่งที่อยู่รอบๆหรอกหรอ คุณจะไม่เห็นดาวทุกแห่งที่มองขึ้นไป เพราะบางดวงจะอยู่ได้ไม่นานพอกว่าแสงจะเดินทางมาถึงโลก มองเห็นแวบแรกในดวงจันทร์ดูเหมือนจะใหญ่เท่าดวงอาทิตย์ แต่นั่นเป็นแค่ภาพลวงตา ดวงอาทิตย์ใหญ่กว่าดาวบริวารนั้นถึง สี่ร้อย เท่า และยังอยู่ห่างจากเรามากกว่าดวงจันทร์ สี่ร้อย เท่าด้วย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่วัตถุในอวกาศเหล่านี้ดูเหมือนมีขนาดเท่ากันนั่นเอง ดาวเสาร์มีดวงจันทร์ที่มีชื่อว่าแพน แล้วก็ยังหน้าตาเหมือนอาหารอิตาเลียนด้วย ดวงจันทร์มีเส้นผ่าศูนย์กลางแค่ สามสิบสอง กิโลเมตร และทำหน้าที่เหมือนคนต้อนแกะที่ทำให้วงแหวนของดาวเสาร์ยังคงอยู่ ดวงจันทร์นั้นช่วยกำจัดพื้นที่ว่างๆ ระหว่างวงแหวนที่รู้จักกันในชื่อ ช่องว่างเอนเคอร์ และช่วยให้อนุภาคของวงแหวนเป็นอิสระอยู่ได้ ดาวทุกดวงในระบบสุริยะจะนำมาวางในระยะห่างระหว่างดวงจันทร์ถึงโลกได้พอดี โดยที่ยังมีระยะห่างเหลือเล็กน้อยด้วย บนดวงจันทร์มีความผันผวนด้านอุณหภูมิอย่างมหาศาล ส่วนที่อยู่ใกล้ศูนย์สูตร อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นจาก ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม องศาเซลเซียสในตอนกลางคืนเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด องศาในตอนกลางวัน ภูเขาที่สูงที่สุดในระบบสุริยะคือภูเขาโอลิมปัสบนดาวอังคาร ที่นั่นน่ะสูงกว่าเอเวอเรสต์ ภูเขาเหนือระดับน้ำทะเลที่สูงที่สุดในโลกถึง สาม เท่า ถ้าคุณยืนอยู่บนยอดโอลิมปัส คุณจะไม่คิดว่าตัวเองยืนอยู่บนภูเขา เนินของมันจะถูกสันฐานทรงโค้งของดาวบดบังไว้ แรงโน้มถ่วงบนดวงจันทร์มีแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับโลก ถ้าคุณน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัมตอนอยู่บนโลก ไปอยู่บนดวงจันทร์คุณจะหนักแค่ แปด กิโลกรัม ที่นั่นคุณจะเดินได้ไกลกว่าเดิมถึง หก เท่า และแบกน้ำหนักได้มากกว่าเดิม หก เท่าด้วย หรือไม่ก็แค่จ้างใครสักคนจากนาซ่าให้แบกแทนคุณ แม้การเดินบนดวงจันทร์จะง่ายกว่า แต่ก็อันตรายกว่าเหมือนกัน รอยเท้าของนักบินอวกาศในชุดอวกาศหนักๆเนี่ยจมลงไปบนพื้นผิวดวงจันทร์ได้ถึง สิบห้า เซนติเมตร การกระโดดไกลๆทั้งควบคุมไม่ได้แล้วก็อันตราย เพราะบนพื้นผิวดวงจันทร์ยังเต็มไปด้วยปากปล่องภูเขาที่มีความลึก สิ่งหนึ่งที่ทำให้ดาวพฤหัสมีชื่อเสียงก็คือจุดแดงขนาดใหญ่ พายุหมุนขนาดยักษ์ ปรากฏการณ์นี้เคยมีขนาดใหญ่ที่บรรจุโลกไว้ สองหรือสามใบได้ แต่จุดนี้กำลังหดตัว ถึงตอนนี้ยังไม่พอสำหรับโลกใบเดียวเลย ถ้าวัตถุที่ทำจากโลหะชนิดเดียวกันสองชิ้น แตะกันในอวกาศมันจะเชื่อมเข้าและติดกันแบบถาวร เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นบนโลก เพราะน้ำและอากาศจะช่วยให้แต่ละชิ้นแยกจากกัน ดวงจันทร์ไม่ได้เป็นทรงกลมอย่างที่คนคิดกัน รูปร่างของดวงจันทร์เหมือนไข่มากกว่า เพราะแรงโน้มถ่วงจากโลก ฐานของทรงรูปไข่นั่นเองที่ชี้ตรงมายังโลก วัตถุธรรมดาที่มองเห็นได้อย่างเช่นดาวเคราะห์และดาวฤกษ์เป็นส่วนประกอบแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของจักรวาล ที่เหลือประกอบด้วยพลังงานมืดที่มองไม่เห็น ซึ่งเป็น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสสารมืดราว ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังเหลืออีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอวกาศที่เราไม่รู้อะไรเลย มีแถบไคเปอร์อันลี้ลับอยู่หลังวงโคจรของดาวเนปจูน ที่นั่นเต็มไปด้วยวัตถุที่เป็นน้ำแข็ง สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของปรากฏการณ์นี้ก็คือรูปแบบในการเคลื่อนไหว คำอธิบายเดียวที่นักดาราศาสตร์มีก็คือ ดาวเนปจูนซ่อนดาวเคราะห์ขนาดใหญ่มหึมาอีกดวงไว้ ดาวเคราะห์ในสมมติฐานนี้ได้ชื่อแล้วว่าดาวเคราะห์ดวงที่เก้า ทั้งหมดที่เราต้องทำก็คือรอจนกว่าการคงอยู่ของดาวดวงนี้จะได้รับการยืนยัน หรือไม่ก็บอกว่าไม่มี แนวผาที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะคือ Valles Marineris ที่อยู่บนดาวอังคาร ฟังดูเกือบจะเหมือนชื่อพาสต้าเลยไหม แนวผาเนี้ยใหญ่กว่าแกรนด์แคนยอนบนโลกกว่า สิบ เท่า นักดาราศาสตร์บางคนเชื่อว่าแนวผานั้นปรากฏขึ้นตั้งแต่เมื่อหลายพันล้านปีก่อนเมื่อดาวเคราะห์เย็นตัวลง อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่เคยสร้างกันมาก็คือกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิล กล้องนี้ปฏิบัติการมานานเกือบ สามสิบ ปีแล้ว และยังช่วยให้นักดาราศาสตร์เผยแพร่รายงานทางวิทยาศาสตร์ได้มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิ้น ดาวยูเรนัสหมุนรอบตัวเองแบบตะแคงข้าง นักวิทยาศาสตร์ก็ไม่รู้ว่าทำไม เหตุผลอาจเป็นเพราะการชนกันที่รุนแรงตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ แต่ก็ยังเป็นแค่ทฤษฎี และอีกอย่างคือยูเรนัสเป็นดาวดวงเดียวที่ตะแคงข้าง ในปี สองพันสิบหก กล้องโทรทัศน์จับคลื่นวิทยุจากกาแล็กซี่แคระที่ห่างออกไป สามพัน ล้านปีแสงได้ เมื่อสัญญาณเริ่มเดินทางมา สิ่งมีชีวิตขั้นพื้นฐานที่สุดเพิ่งจะปรากฏตัวบนโลกเอง ภูเขาไฟน้ำแข็งบนดาวพลูโต ซึ่งเป็นชื่อที่บางครั้งคนเรียกกันอย่างไม่เป็นทางการนั้นพ่นน้ำแข็งออกมา หรือไม่ก็คือส่วนผสมของน้ำที่เป็นน้ำแข็งและแอมโมเนีย ไนโตรเจน และมีเทนที่เย็นจนแข็ง ไม่ใช่สูตรน้ำแข็งใสที่น่าอร่อยเลย เมื่อนักบินอวกาศอยู่ในอวกาศ พวกเขาจะเห็นแสงวาบที่ระบุไม่ได้อยู่บ่อยๆ สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ภาพลวงตา รังสีอวกาศสร้างปรากฏการณ์นั้นขณะที่มากระทบประสาทการมองเห็นของเรา คุณจะไม่เห็นแสงวาบแบบเดียวกันนี้จากบนโลก เพราะสนามแม่เหล็กไม่ปล่อยให้รังสีในอวกาศมาถึงตาของเรา สถานีอวกาศนานาชาติโคจรรอบดาวของเราในความเร็วที่สูงมาก ใช้เวลาแค่ เก้าสิบสอง นาทีเพื่อโคจรรอบโลกได้ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่นักบินอวกาศเห็นพระอาทิตย์ขึ้นและตกดินทุกๆ สี่สิบห้า นาที รวมแล้วคือพระอาทิตย์ขึ้นและตก สิบห้าถึงสิบหก ครั้งต่อวัน เมื่อหลายทศวรรษก่อนนักดาราศาสตร์เชื่อว่าดาวพุธไม่ได้หมุนรอบแกนกลางของตัวเอง พวกเขาคาดการณ์ว่าดาวหันด้านเดิมหาดวงอาทิตย์เสมอ จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เมื่อพวกเขาค้นพบว่าที่จริงแล้วดาวดวงนั้นหมุนแต่ในความเร็วแบบหอยทาก การหมุนหนึ่งรอบใช้เวลาถึง ห้าสิบเจ็ด วันบนโลกน่ะ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามีเพชรที่ใหญ่เท่าฝนอัญมณีตกอยู่บนดาวเสาร์และดาวพฤหัส พายุฝนฟ้าคะนองเปลี่ยนเป็นมีเทน ทิ้งเอาไว้ในชั้นบรรยากาศของดาวและก่อตัวเป็นเขม่า จากนั้นแข็งตัวเป็นก้อนแกรไฟต์ จากนั้นก็ค่อยเป็นเพชรและตกลงมาจากฟ้า ดวงอาทิตย์ของเราในใหญ่จนน่าเหลือเชื่อ อยากได้หลักฐานเหรอ เก้าสิบเก้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ของมวลทั้งหมดในระบบสุริยะคือมวลของดวงอาทิตย์ พูดให้เจาะลงไปก็คือไฮโดรเจนและฮีเลียมที่ประกอบขึ้นเป็นดวงอาทิตย์ ส่วนที่เหลือ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ คือมวลส่วนมากของดาวเคราะห์ที่เหลืออีก แปด ดวง ชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์ร้อนกว่าพื้นผิวของมันเองซะอีก อุณหภูมิของพื้นผิวสูงถึง ห้าพันห้าร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส แต่ชั้นบรรยากาศที่อยู่สูงขึ้นไปสูงกว่านั้นเป็นล้านองศา ดาวศุกร์เป็นเจ้าแห่งภูเขาไฟ ดาวดวงนี้มีภูเขาไฟหลักๆถึงราว หนึ่งพันหกร้อย ลูก แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าในจำนวนนั้นเคยปะทุหรือเปล่า มหาสมุทรบนดาวพฤหัสใหญ่ยิ่งกว่ามหาสมุทรใดๆในระบบสุริยะเลย แต่ไม่เหมือนมหาสมุทรบนโลกที่นั่นไม่ได้ประกอบด้วยน้ำ แต่ว่าเป็นไฮโดรเจนธาตุโลหะ ความลึกของมหาสมุทรนั้นชวนตะลึงถึง สี่หมื่น กิโลเมตร นั่นเกือบจะเท่าเส้นรอบวงของโลกเลย ด้วยการมีเส้นผ่าศูนย์กลางเฉลี่ย สามพันห้าร้อย กิโลเมตร ดวงจันทร์จึงเป็นดาวบริวารที่ใหญ่เป็นอันดับ ห้า ในระบบสุริยะ รองจากแกนีมีด คาเลสโต และไอโอของดาวพฤหัส กับไททันของดาวเสาร์ มีหลุมดำขนาดใหญ่มหึมาอยู่ห่างจากเราออกไป สองร้อยห้าสิบ ล้านปีแสง หลุมนี้ส่งเสียงฮัมที่ต่ำที่สุดในจักรวาล เท่าที่อุปกรณ์เคยตรวจจับได้ ต่ำกว่าเสียง ซี ในคีย์กลางของเปียโนถึง ห้าสิบเจ็ด ออกเตฟ ซึ่งต่ำกว่าเสียงที่เราได้ยินพันล้านล้านเท่า กาแล็กซี่ทางช้างเผือกและแอนโดรเมดาจะปะทะเข้าหากันในอีก สามจุดเจ็ดห้า พันล้านปี ทั้งสองจะขยับเข้าหากันในความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ เมื่อทั้งสองปะทะกันแล้วก็จะก่อให้เกิดกาแล็กซี่รูปไข่ขนาดมหึมา แต่ฉันคงไม่อยู่ถึงตอนนั้นหรอก ดาวพุธมีอายุไม่กี่พันล้านปี ในปี สองพันสิบหก นักวิทยาศาสตร์ค้นพบปรากฏการณ์แปลกประหลาดบางอย่างบนพื้นผิวของดาวที่แสดงให้เห็นว่าดาวกำลังหดเล็กลง หลังจากการค้นคว้าเพิ่มขึ้น พวกเขาจึงพบว่าดาวพุธยังไม่เสร็จสิ้นกระบวนการในการเย็นตัวลงเลย นักบินอวกาศอาจสูญเสียมวลกล้ามเนื้อได้ราว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องนี้ พวกเขาจึงต้องเข้มงวดกับตารางการออกกำลังอย่างน้อย สอง ชั่วโมงในทุกๆวัน มีหลุมดำเป็นหมื่นๆหลุมที่ศูนย์กลางของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกบ้านเกิดของเรา หลายร้อยแห่งในนั้นยังจับคู่รวมกับดาวฤกษ์ และเกือบหมื่นแห่งเป็นหลุมดำที่แยกตัวอยู่โดดเดี่ยว ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสังเกตเห็นหลุมดำ เพราะแสงลอดออกมาจากหลุมดำไม่ได้ นักดาราศาสตร์ตามรอยหลุมดำได้ด้วยความช่วยเหลือของวิธีการเอ็กซเรย์ หรือด้วยการประมาณค่าแรงโน้มถ่วงที่หลุมดำดึงเข้าไป หินบนดวงจันทร์เกิดการกร่อนพังทลายได้ในอัตราที่เชื่องช้ามาก คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตรในทุกๆ หนึ่ง ล้านปี นั่นจึงเป็นเหตุที่รอยเท้าของนักบินอวกาศของยานอพอลโลอาจยังคงอยู่ที่นั่นได้ตั้งแต่ สิบ ถึง หนึ่งร้อย ล้านปี ดาวนิวตรอนเกิดมาหลังจากซูเปอร์โนวายุบตัวเข้า หลังจากเกิดมามันจะหมุนรอบตัวเองเร็วมาก ราว หกสิบ ครั้งต่อวินาที แต่อัตรานี้บางครั้งอาจสูงถึง หกร้อย ครั้งต่อวินาทีได้ ดาวนิวตรอนยังมีความหนาแน่นสูงที่น่าทึ่งด้วย มวลหนึ่งชิ้นของดาวฤกษ์ประเภทนี้ที่มีขนาดประมาณกล่องไม้ขีดจะมีน้ำหนัก สามพัน ล้านตัน แต่ยิ่งดาวนิวตรอนใหญ่ขึ้น ความเข้มข้นก็จะยิ่งลดลง เฮ้ย ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ให้วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ เรายังมีวิดีโออีกมากมายที่คิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอที่ด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเรา ชีวิตสดใส